สวัสดีค่ะ ตายายสายแซ่บมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณยายจะพาทำยำปลานิลฟูค่ะ นำปลานิลไปย่างนะคะ ย่างให้พอสุกค่ะ จากนั้นก็นำมาตำค่ะเพื่อนๆ ตำใส่ครกนะคะ คุณยายจะโขลกให้ละเอียดเลยค่ะ เนื้อของปลานิลเวลาที่เราโขลกเนี่ยมันจะฟูเลยนะคะ เวลาไปทอดตำให้ละเอียดไปเลยค่ะ เหมือนเหมือนดังเช่นในวิดีโอนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนผสมคุณยายไม่ได้หมักอะไรเยอะมากค่ะ ใส่แค่เกลือตอนไปย่างค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันค่ะ น้ำมันพืชพอท่วมนะคะ ให้เรากะดูนะคะ ถ้าหยอดลงในตัวปลาจะไม่ให้มันแฉะเกินไปให้พอดีเห็นไหมคะ เหมือนในภาพ คุณยายจะไม่ให้แบบแฉะเกินไปค่ะ พอเราผสมกับตัวปลาแล้วมันจะเข้ากันเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ตั้งกระทะน้ำมันรอเลยนะคะ คุณยายจะใช้ไฟร้อนสุดเลยค่ะเพื่อนๆ พอร้อนแล้วก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ทำตามที่คุณยายทำให้ดูเลยนะคะ ตามวิดีโอเลย ถ้ามันเป็นก้อนใช่ไหมคะ ค่อยๆแซะออกข้างๆนะคะ ให้มันเป็นแพค่ะ พยายามตีออกข้างๆนะคะ พอมันเป็นแพแล้วก็พยายามตีเข้ามาข้างในค่ะเพื่อให้ความร้อนมันทั่วถึงนะคะเพื่อนๆ เพราะช่วงนี้ไฟจะร้อนมากนะคะ เราต้องทำกะทำให้มันทั่วถึงค่ะ ตีน้ำมันให้มันทั่วถึงค่ะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนมันเริ่มเหลืองนะคะ เหลืองสุกดีแล้ว เห็นไหมคะ ตามในภาพเลยค่ะ คุณยายจะค่อยๆตีแล้วก็เห็นไหมคะ มันจะเริ่มเป็นแพละ นี่เลย เห็นไหม ปลานิลฟู อุย อุยฟูเลยค่ะ สวยมากๆ ภูมิใจสุดๆค่ะ ส่วนน้ำพริกเครื่องเคียงก็ไม่มีอะไรมากค่ะ น้ำตาล น้ำตาลสองช้อนก็ได้ค่ะ น้ำปลาสองช้อน มะนาวสองช้อน หรือว่าชอบให้เปรี้ยวมากๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จัดมะนาวเพิ่มอีกก็ได้ พูดง่ายๆคือปรุงแล้วก็ชิมไปด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่คุณยายจะชอบสามรสค่ะ เปรี้ยวหวานเค็มเช่นเดิมแต่คุณยายจะปรุงให้เปรี้ยวนำหน่อยค่ะ เพราะว่ามะม่วงของคุณยายไม่เปรี้ยวค่ะ มะม่วงมันจะออกหวาน ดังนั้นถ้าเราเติมมะนาวอ่ะ มันจะตัดกันเลยนะคะ เวลาที่เราเอาไปผสมกันเนี่ย รสชาติมันจะกลมกล่อมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่พริก ใส่หอมหัวแดง แล้วก็ใส่ผักชีโรยหน้าเลยจ้า เป็นไงคะ สูตรคุณยายทำง่ายๆไม่ยุ่งยากค่ะ ตามสไตล์สองตายายสายแซ่บนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองไปทำทานดูนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูโปรดของคุณยายเลยค่ะ คุณยายชอบทานมะม่วงและก็ปลาดุกฟูค่ะ มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ